วันนี้มีการประชุมพรรคเพื่อไทยนะครับ ประจำวันอังคารที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วันนี้ก็มีพันเอกดรอภิวรรณ วิริยะชัยเนี่ยเป็นประธานที่ประชุมนะครับ ซึ่งที่ประชุมวันนี้ก็มีการเข้ากันหลายท่านทั้งท่านหัวหน้าพรรค ท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์รวมถึงรองนายกเฉลิมนะครับ รวมทั้งข้าราชการตรีหลายท่านที่เป็นสมาชิก ที่ประชุมสสก็ได้ สอบถามไปยังพรรคกรณีที่มีเรื่อง ราคาพืชผลเกษตรตกต่ำเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องราคายางนะครับ ว่าพี่น้อง ผู้ เกษตรกรชาวสวนยางเดือดร้อนทั้งในพื้นที่ภาคใต้ก็ดี พื้นที่ภาคอีสานรวมพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยอยากให้ทางสมาชิกที่อยู่ฝ่ายบริหารได้แก้ไขได้มีมาตรการที่ชัดเจนนะครับ ก็ รวมถึง ราคามันสำปะหลัง และราคาอ้อย ซึ่งทางที่ประชุมก็ได้ นำเสนอปัญหาต่างๆนะครับ ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์เองก็ได้รับปากว่าเรื่องนี้ได้มีรัฐบาลมีมาตรการในการที่จะดำเนินการแล้ว ก็มีความชัดเจนในสัปดาห์หน้านะครับ ซึ่งที่ประชุมเองก็เป็นห่วงเรื่องกรณีที่เกษตรกรเองอาจจะถูก กลุ่มการเมืองนะครับ ที่หวังผลทางการเมืองไปยุยงเพื่อให้เกิดการเคลื่อนไหวในการที่จะก่อม็อบนะครับ ก็ทางรัฐบาลก็บอกว่า โทษนะทางตัวสมาชิกที่เป็นฝ่ายบริหารก็ได้ชี้แจงเรื่องนี้ชัดเจนว่าได้ได้จะมีการเตรียมการที่จะลงพื้นที่และทำความเข้าใจโดยการลักษณะที่จะต้องดูเรื่องราคาให้มีความเหมาะสมเพื่อให้เกษตรกรไม่เดือดร้อนนะครับ ก็คือมีมาตรการในการแก้ไข ส่วนเรื่องที่สองครับเป็นกรณีที่สมาชิกของพรรคเพื่อไทยเองโดยเฉพาะสสได้สอบถามเรื่องโครงการต่างๆที่ ประชาชน ได้สอบถามมายังสสว่าโครงการต่างๆเช่นโครงการ เอส เอ็ม แอล ก็ดี โครงการกองทุนหมู่บ้านก็ดี รวมทั้งโครงการกองทุน พัฒนาบทบาทสตรีก็ดีนะครับ และก็โครงการ เรื่องกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ ที่รัฐบาลพรรคเพื่อไทยเคยหาเสียงไว้ นะครับ ก็จะมีการทวงถาม ซึ่งขณะนี้ก็ทางสมาชิกนะครับ ก็ได้ชี้แจงที่เป็นฝ่ายบริหารก็ชี้แจงว่าเรื่องนี้กำลังดำเนินการอยู่ในการดำเนินการตามที่เราเคยหาหาเสียงไว้ก็ลักษณะเป็นการที่ อยู่ในภาวะประสบภัยน้ำท่วมขณะนี้ก็ปี ห้าห้า ก็ยังมีความล่าช้าอยู่ แต่เชื่อว่าทุกโครงการที่รัฐบาลได้ประกาศเป็นนโยบายก็จะมีการดำเนินการตามที่ได้แถลงนโยบายต่อสภาไว้ ซึ่งสมาชิกก็มีความพอใจนะครับ ในส่วนที่จะมีนำไปบอกกับพี่น้องประชาชนนะครับ ว่าโครงการต่างๆ เช่น โครงการ เอส เอ็ม แอล เนี่ย โครงการกองทุนหมู่บ้านก็จะมีตามที่ได้แถลงนโยบายไว้นะครับ และตามที่พรรคเพื่อไทยหาเสียงไว้ เรื่องต่อมาครับเป็นเรื่องของ กรณีที่สมาชิกก็ได้มีการหารือถึงเรื่องประเด็นการแก้รัฐธรรมนูญในบางส่วน ซึ่งทาง ก็ที่ประชุมเองก็ได้มีการพูดคุยกันถึงประเด็นของกรณีที่ มีการแก้เนี่ยตามนโยบายของพรรคเพื่อไทยในการหาเสียงว่าจะให้มีการแก้รัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ เนี่ยรวมถึงทาง ข้อเสนอของกอรทเนี่ยที่ต้องการจะมีสภาร่างซึ่งที่ประชุมก็มีการพูดคุยกันนะครับโดยส่วนใหญ่นะครับก็เป็นไม่เป็นมตินะครับเสียงส่วนใหญ่ก็ยังไม่มีข้อสรุปแต่เสียงส่วนใหญ่เห็นด้วยว่าควรจะต้องเป็นมีลักษณะของการแก้มาตรา สองเก้าหนึ่ง ให้มีสภาร่างนะครับเพราะเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลที่แถลงต่อ สภาไว้ในมาในข้อที่ สิบหก นะครับ หนึ่งจุดหนึ่งหก ว่าต้องมีสภาร่างรัฐธรรมนูญนะครับในการที่จะแก้ไขซึ่งเรื่องนี้ก็คงจะมีการพูดคุยยังไม่ตกผลึกคงจะมีการพูดคุยกันต่อไปอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อทำความเข้าใจ และประเด็นต่อมาครับสมาชิกก็ต้องการให้รัฐบาล เร่งรัดดำเนินการในการแก้ไขซึ่งวันนี้ก็ถือว่าสะท้อนจากพื้นที่หลายหลายหลายพื้นที่นะครับว่าการแก้ไขปัญหายาเสพติดวันนี้ประชาชนชื่นชมผลงานของการทำหน้าที่ของรัฐบาลรวมถึงผลงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ รวมถึงการดำเนินการในการ ปราบปรามเรื่องยาเสพติดวันนี้คือประชาชนมีความพอใจส่วนเรื่องที่สองที่สมาชิกจะต้องการประชาชนแก้คือเรื่องความยากจนนะครับที่รัฐบาลจะต้องสมาชิกที่ไปอยู่ฝ่ายบริหารก็น่าจะดำเนินการในการที่ ให้มีรูปธรรมในการดำเนินการเร็วขึ้นนะครับเพื่อในการเร่งรัดนโยบายต่างๆ